โครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน หรือที่เรียกกันโดยย่อว่าโครงการแด ได้ริเริ่มครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยตำรวจแห่งรัฐลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ สี่สิบเอ็ด ที่ได้รับโครงการแด เป็นโครงการของประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้ดำเนินโครงการฝึกฝนตำรวจภูธรทั่วประเทศ เพื่อให้สามารถถ่ายทอดความรู้ตามหลักสูตรแดได้อย่างมีประสิทธิภาพคำว่าแดประกอบด้วยตัวอักษรสี่ตัว โดย D ย่อมาจาก drug แปลว่ายาเสพติด A ย่อมาจาก abuse แปลว่าใช้ในทางที่ผิด R ย่อมาจาก resistance แปลว่าการต่อต้านขัดขืน และ E ย่อมาจาก education แปลว่าการศึกษา ทั้งหมดจึงแปลว่าการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดนอกจากนี้แดยังเป็นคำในภาษาอังกฤษที่แปลว่ากล้าหาญอีกด้วย โครงการนี้จึงเปรียบเสมือนการที่โรงเรียนจงฝามูลนิธิ และสถานีตำรวจภูธรอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ได้นำโครงการนี้เข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอน ชักชวนน้องๆนักเรียนให้รวบรวมความกล้า เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดนั่นเอง
โรงเรียนก็เห็นความสำคัญว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่จะ ให้นักเรียนนี้ได้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ จากจากผลสาม สามปีที่ผ่านมาเราก็มีการ ตรวจสอบนะก็จะได้ความร่วมมือจากตชดมา ตรวจปัสสาวะก็ลดลงเป็นอย่างต่อเนื่องอย่างปีที่ผ่านมาแทบไม่มีเลยนะเรื่องยาเสพติดเพราะว่าจากผลมาที่เราได้เข้าอบรมครูแดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครูแดนะที่ให้ความรู้เรื่องยาเสพติดแก่นักเรียนในโรงเรียนจงฝามูลนิธิถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเอกชนแต่ว่าทางการให้ความสำคัญแก่โรงเรียนแล้วก็เป็น สิ่งที่ดีแต่กับเยาวชนในอำเภอเบตง
นี่เป็นบรรยากาศในห้องเรียนที่พี่ๆตำรวจได้นำหลักสูตรเพื่อสอนนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเกี่ยวกับทักษะต่างๆ เพื่อให้สามารถหลีกเลี่ยงการเข้าไปข้องแวะกับยาเสพติด โดยหลักสูตรแดได้ครอบคลุมยาเสพติดมากมายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดที่รู้จักกันดีอย่างบุหรี่ ไปจนถึงกระทั่งยาเสพติดที่สร้างปัญหาให้กับสังคม อย่างกระท่อมและยาบ้าการเรียนการสอนใช้ระยะเวลาทั้งหมด สิบ คาบ คาบละ หนึ่ง ชั่วโมง ในโครงการแดยังเป็นตัวย่อของกระบวนการการตัดสินใจ เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาอีกด้วย โดย D ย่อมาจาก Define หมายถึงการกำหนดให้ชัดเจนว่าปัญหาอุปสรรคและโอกาสมีอะไรบ้าง A ย่อมาจาก Assess หมายถึงการประเมินทางเลือกแต่ละทางที่มีอยู่ R ย่อมาจาก Response หมายถึงการตอบสนอง โดยการตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งที่มีอยู่เพื่อแก้ปัญหา E ย่อมาจาก Evaluate หมายถึงการประเมินว่าการตัดสินใจที่ได้กระทำลงไปเป็นการตัดสินใจที่ดีหรือไม่ คือได้เลือกทางที่ดีที่สุดที่มีอยู่หรือไม่
เนี่ยมีสถานการณ์ในตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับเวลาเพื่อนชวนสูบบุหรี่เนี่ยเราก็ต้องว่าเพื่อนชวนสูบบุหรี่ปัญหาของเราคือเพื่อนชวนสูบบุหรี่นะครับข้อที่สองคือเราประเมินทางเลือกหรือเราจะสูบหรือไม่สูบ โดยประเมินทางเลือกคือเราก็ต้องดูว่าที่ครูแดสอนไปอ่ะการสูบบุหรี่แหละมันจะมีประโยชน์หรือมีโทษยังไงบุหรี่มีผลกระทบอย่างไรต่อเรานะครับเราก็ใช้นะนะครับในเอาที่ครูแดได้แนะนำไปว่าโทษของบุหรี่มีอะไรบ้างเกี่ยวกับผลกระทบของบุหรี่ต่อสมองต่อร่างกายต่อจิตใจต่อตัวนักเรียนเองมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็บางกันพอได้ประเมินทางเลือกเราก็มาตัดสินใจเลือกเราก็ตัดสินใจว่า ไม่เลือกใส่ที่เราไม่เลือกเพราะเราเราเรียนครูแดมาแล้วเราเรียนโครงการแดมาแล้วเรารู้ว่าบุหรี่มีโทษห้องเรียนหนึ่งนะครับคือไปถ่ายทอดให้ผู้ปกครองได้รู้เลย แล้วผู้ปกครองที่บ้านนะครับ จากที่สูบบุหรี่หนึ่งซองที่เคยประสบมาก็ลดลงมาเพราะเด็กว่าพอเด็กได้เรียนจากเราแล้วนักเด็กนักเรียนก็ไปเล่าต่อถึงผู้ปกครองว่า หนูได้เรียนวิชานี้กับครูแดครูแดว่าการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีจากหนึ่งซองเหลือ ครึ่งซองครับพยายามจะลดให้ได้นะครับเพราะเด็กที่เราได้สอนไปได้ไปถ่ายทอดผู้ปกครองไม่ใช่ตัวเด็กอย่างเดียวรู้สึกว่าเออเราภูมิใจที่เราได้ทำ สิ่งที่ดีนะครับที่ได้ถ่ายทอดความรู้กับเด็กไปนะครับ
การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอนนักเรียนในโรงเรียนส่งผลให้เกิดผลดีต่างๆมากมาย นักเรียนมีความคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าใจบทบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีบทบาทอื่นๆอีกมากมาย ในการช่วยเหลือสังคม ไม่ใช่แค่เพียงจับกุมคนร้ายเท่านั้น ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างนักเรียนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในประเด็นอื่นๆของสังคม ที่นอกเหนือไปจากเรื่องยาเสพติด โดยนักเรียนจะเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าไปสอนในโรงเรียนว่าครูแด
คุณครู เขา สอนมาหลายปีแล้วอะค่ะ แล้วก็น่าจะมี อ่า เขาเรียกว่า ใช่ค่ะ ประสบการณ์เยอะมาพอสมควร ไม่เลยค่ะ มัน ไม่ดีอะค่ะ มันจะทำให้อนาคต เสีย แล้วก็ อ่า พ่อแม่ก็จะเสียใจหมดหวังกับ ใน ในตัวเรา
โรงเรียนจงฝามูลนิธิและครูแดจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเบตงจังหวัดยะลาหวังว่าโครงการแดจะสร้างจิตสำนึกและความเข้าใจถึงพิษภัยของยาเสพติดประเภทต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนซึ่งเปรียบเสมือนยุวทูต ผู้นำความรู้จากโรงเรียนกลับบ้าน จะสามารถนำความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ ไปประยุกต์ใช้เพื่อดูแลตนเอง เพื่อนฝูงครอบครัวและชุมชน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด และปัญหาอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดได้อย่างยั่งยืนสนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพสุภาวดีบุญมี ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน